ชาวกัมพูชารวมตัวประท้วงถึงรัฐบาลกัมพูชานะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เขาไม่สามารถติดต่อญาติที่ไปเป็นทหารอยู่ที่บริเวณแนวหน้าได้เลยนะครับ บางคนบอกว่ากัมพูชาต้องออกมาพูดความจริงนะฮะว่าญาติพี่น้องของเขาเนี่ยที่ไปอยู่เป็นทหารแนวหน้าไปอยู่ไหนกันหมดแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุผู้สุคนนะ เมื่อวานเนาะทางประเทศกัมพูชาได้มีประชาชนหลายคนเนาะออกมาประท้วงเนาะเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลทางกัมพูชานั้นออกมาตามหาตัวญาติพี่น้องเขาผู้ที่เข้าร่วม ในการรบในกับ กองทัพทางฝั่งเขมรเนาะซึ่ง การสู้รบทางนี้หันกะฮู้อยู่แล้วแหละว่ามีหลายคนหันบ่ได้กลับบ้านนะซึ่งเฮ็ดให้ทางญาติพี่น้องทาง คนที่เขาสมัครเข้ามาเป็นทหารหรือว่า ถูกลากจูงเข้ามาเป็นทหารนั้นเขายังตามหาญาติพี่น้องอยู่นะ ค่อยมีคลิปวิดีโอ หนึ่งวิดีโอมาให้พวกเจ้าเบิ่งนะ คือเป็นคลิปวิดีโอของทหารทางฝั่งกัมพูชาเนาะที่เขาบ่เอากลับบ้านเนาะเขาฝังไว้บนภูเขาเลยนะฝังไว้บนป่าเลยไปเบิ่งกัน นี่แหละเนาะ ทหารทางฝั่งเขมรนะซึ่ง ก็ฮู้ดีนะว่าบ่มีการเข้าไปเก็บศพพันหลายศพที่ยังเกลื่อนอยู่ในกลางป่าเนาะเดี๋ยวนี้อีแร้งอีกามันบินว่อนกันเต็มเลยแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นทั่วป่านะ แล้วก็ยังมีหลายคนนะที่เป็นชาวบ้านเข้าไปหานะศพญาติพี่น้องกันเองอยู่ในป่านะซึ่งรัฐบาลทางกัมพูชานั้นบ่ได้มีกำลังพอที่จะเข้าไปค้นหาศพพวกนั้นนะไปค้นหาศพแต่ละคนแล้วเอาออกมานะหลายศพที่ถูกฝังทิ่มไว้ในป่าเลยนะ ซึ่งเขาบ่ได้เอากลับมาให้ญาติพี่น้องนะ ส่วนศพของคนที่ปะทะกับทางฝั่งไทยที่อยู่ในเขตแดนของทางฝั่งไทยฝั่งไทยก็เอาศพนั่นมานะแล้วก็เอากลับ ส่งคืนไปให้ทางประเทศกัมพูชาเพื่อให้เขาไปเฮ็ดพิธีกรรมต่อทางศาสนาของประเทศกัมพูชานะคือดังข่าวที่ออกมาหลายข่าวนะแต่ว่า เห็นคลิปวิดีโอที่ทางประเทศกัมพูชานะบางคลิปนะเขาคือเผาในกลางป่าเลยได้นะ แต่ค่อยคลิปนั้นค่อยคิดว่าเอามาให้เบิ่งมันก็เกินไปนะ แล้วนี่นะทางประเทศกัมพูชานะบ่ยอมเอาร่างนะผู้เสียชีวิตจากการปะทะกับทางฝั่งไทยกลับมาให้ญาติพี่น้องมันก็เกินไปนะ เกินไปอีหลีได้โพดโพอีหลีในเมื่อเขาเสียสละนะให้กับประเทศทางฝั่งกัมพูชาเขาเสียสละเพื่อจะไปต่อสู้กับ อีกทางฝั่งหนึ่งนะ ผลสุดท้ายก็บ่ได้กลับบ้าน มีวิญญาณบ่ได้มีวิญญาณก็บ่ได้กลับบ้านนะ เป็นร่างที่ไร้วิญญาณนะ อยู่ตามพุ้นแหละภูผาป่าดงที่เข้าไปปะทะนะ หลายคนนะที่ออกมาประท้วงกะบ่ได้ศพญาติพี่น้องคืนนะ คือมีเพจเพจหนึ่งออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากได้อันศพญาติพี่น้องให้ไปค้นหากันเองอยู่ในป่านะ เข้าไปค้นหากันเองนะ เพราะว่ารัฐบาลบ่ได้มีกำลังพอที่จะเข้าไปค้นหา เพราะมันมันหลายจุดเด้เนาะที่เกิดการปะทะกันนะ เหตุให้มีทหารเสียชีวิตท่านเป็นจำนวนหลาย ซึ่งทหารพวกนี้บ่ได้มีการฝึกมาอันเพื่อปะทะเพื่อเฮ็ดสงคราม เขาถูกฝึกมาเพียงแต่สองสามมื้อแล้วเอาเขาไปปะทะ ผลสุดท้ายพวกเขาก็ได้อยู่ในป่าแบบถาวรเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าหมาหอนกระหึ่มกันเลยพอกลางคืนมานะ อยู่แถวป่านะ แล้วก็มีอีแร้งอีกาวินว่อนถึงหัวนะ เห็นละบ่เห็นน้ำใจของวุ้นเส้นละบ่นะ แม้แต่ว่าเป็นร่างไร้วิญญาณเรายังบ่เอาให้เอาทหารเข้าไปช่วยเหลือเก็บศพเอาออกกลับมานะ การเสียสละของพวกเจ้าเป็นศูนย์นะ เขาบ่ได้สนใจซ้ำ วุ้นเส้นบ่ได้สนใจซ้ำนะ มีหลายร่างนะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ในป่านะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็คงจะเน่าแล้วแหละนะ เพราะว่ามันหลายมื้อละ แล้วก็มีแร้งมีกาบินว่อนลงมากินนะ หาบ่ได้แล้วแหละเด้อนะ เฮ็ดใจนะ ชาวบ้านประชาชนน้ำตาไหลนะ ที่บ่ได้ศพญาติพี่น้องนะ บางคนก็ได้นะ บางคนก็บ่ได้นะ ซึ่งหลายคนก็ถูกฝังแล้วก็ถูกเผาอยู่ในป่าเลยนะ อันผู้ใดที่เป็นชั้นผู้น้อยๆที่บ่ได้มีความสำคัญ เขาก็ได้บ่ได้แบกร่างเอาออกจากป่านะ เพื่อจะให้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะ เขาไว้ในป่าเลยนะ อยู่นั่นแหละนะ เป็นปุ๋ยนะ เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้อยู่ในป่า <laughs> เว้ามาก็เป็นตาอีตนเขาได้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาอันวุ้นเส้นเห็นว่าทหารพวกนั้นถึงแม้เขาเป็นชั้นผู้น้อยนะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเขาเป็นชั้นผู้น้อย เห็นว่าเขามีความสำคัญต่อประเทศในเมื่อเขาเสียสละเลือดเนื้อของพวกเขาแล้วนะ วุ้นเส้นควรจะสั่งนะ เอาออกมาทุกศพนะนะ เอาออกมาให้เบิดนะ แต่วุ้นเส้นเขาบ่เฮ็ดนะ สุดท้ายมาเป็นจังใดนะ เป็นปุย เป็นปุยในป่านะ แสดงความเสียใจกับทางกัมพูชาเด้อนะที่บ่ได้ญาติพี่น้องคืนนะ ที่มีหลายคนที่เสียญาติพี่น้องไปนะ มีทหารเสียชีวิตตั้ง หกเจ็ดร้อยคนเนาะเขาว่าเกินหลายก็นั่นนะ เพราะว่าทางเขมรบ่ยอมออกมาเปิดเผยตัวเลขที่แท้จริงว่ามีทหารเสียชีวิตหัน จักกี่คนนะ ซึ่งทางเขมรหันปกปิดข่าวเรื่องนี้นะ เพราะว่าย่านนะย่านเขาฮู้ว่าเสียพลกำลังทหารไปหลายนะ แต่ว่าวุ้นเส้นก็ยังเฮ็ดเสยเมยอยู่นะ อืม ย่าน ย่านอย่างย่านเขาฮู้ว่ะนะคาดว่าศพคนที่เสียชีวิตนะที่เป็นทหารทางฝั่งกัมพูชาคาดว่ายังหลายนะ เพราะว่าบ่ได้มีการเปิดเผยออกมาให้เห็นนะว่า มีตัวเลขที่เสียชีวิตหลายปานใด แต่ว่าศพมันก็เน่าแล้วก็ส่งกลิ่นฟุ้งไปทั่วป่าเบิดแล้วนะ มีแรงอีกาบินว่อนอยู่ใน ป่า
จุดนี้นะครับผมเป็นป่ารอยต่อชายแดนนะครับ ทหารไทยกับทหารกัมพูชาปะทะกัน จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ทหารไทยระดมยิงปืนใหญ่เข้าไป ซึ่งมีทหารกัมพูชาเนี่ยตุยเป็น ห้าร้อย กว่าศพเลยนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ พอกลิ่นตีขึ้นจมูกเนี่ยอีกาเนี่ยบินว่อนเลยนะ
เห็นแล้วก็อีตนนะ อีตนสงสารนะ อีตนได้บ่แม่นว่าบ่อีตนอีตนนะ ที่พวกเขาเสียสละเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินสุดท้ายแล้วเขาก็ได้เป็นผีเฝ้าป่าแบบฟรีๆนะผีเฝ้าป่าแบบ ไล่นะ แทนที่จะเอาศพของพวกเขาออกมาให้ญาติพี่น้องได้ประกอบพิธีการศาสนานะ เพื่อให้วิญญาณเขาได้สงบสุขแต่กับ นั่นแหละนะ วุ้นเส้นบ่มีการสร้างการนะเอาออกแต่ผู้อันทุกที่เป็นหัวหน้านะ ส่วนลูกน้องอ่ะ เฝ้าสายแดนต่อไปนะ